สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับโอ๊ต Avena อีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการ ประกอบนะครับวาล์วนะครับ ของเวฟ125นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นซีลหมวกวาล์วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นซีลหมวกวาล์วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนที่เราจะเริ่มทำนะครับ เราจะใส่ ซีลหมวกวาล์วเข้าไปก่อนนะครับ นี่ผมแกะก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นซีลหมวกวาล์วนะครับ นะครับ เริ่มประกอบนะครับ เราจะเอาแหวนนะครับแหวนสองตัวนะครับสองตัวนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะมีเว้า นูนๆขึ้นมาเห็นไหมครับ ภาพไม่โฟกัสนะครับนี่วิธีการใส่นะครับใส่ให้มันอยู่อย่างนี้นะครับเพราะว่าสปริงมันจะเข้ามาอยู่บน ส่วนบนไอ้นี่ร่องตรงนี้ทีนึงนะครับ เราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ซีลหมวกวาล์วครับก่อนจะใส่นะครับจุ่มน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ นะครับวิธีการใส่นะครับ ใส่เข้าไปครับแล้วก็ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็กด มันจะกรึบมันจะมีเสียงกรึบนิดนึงครับ ลงล็อกมันนะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับ แหวนรองเหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปในนี้นะครับนี่ นะครับ ครับตรงนี้ซีลหมวกวาล์วนะครับ ครับ ใส่เข้าไปนะครับ มันจะดูดๆหน่อยๆนะครับพอกดลงไปถ้ามันเข้ามันจะกึบเข้าไปเลยนะครับ นะครับ นั้นนะครับ วาล์วนะครับ ก่อนที่เราจะใส่นะครับชโลมน้ำมันก่อนนะครับ เพราะว่าเวลารถมันสตาร์ทนะครับทีแรก น้ำมันมันยังไม่มีนะครับ มันจะทำให้เสียหายได้นะครับ โอเคนะครับ จริงๆนะครับวิธีการใส่นะครับตรงนี้ นะครับ ให้ดูก่อนสปริงนะครับ ถี่กับห่างนะครับถี่อยู่ล่างนะครับห่างอยู่บนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกือกม้านะครับ นะครับรูปร่างจะเป็นแบบนี้นะครับ ครึ่งเสี้ยวนะครับจะมี2อันนะครับ เดี๋ยวเราใส่ไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับอย่าให้มันหายนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ นะครับใส่สปริงเข้าไปนะครับ แล้วตัวนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับแต่กรณีตัวนี้ต้องใช้ซีแคมนะครับกดลงไปนะครับ เพื่อเอากระเดื่องไอ้เกือกม้าตัวนี้เข้าไปนะครับ แต่นะครับ วันนี้นะครับผมจะใช้วิชาโจรนะครับ ผมขอหาอุปกรณ์สักแป๊บนะครับ มาต่อนะครับนี่ที่ผมจะบอกวิชาโจรนะครับบล็อกตัวยาวนะครับกับผ้านะครับ จริงๆ มันมีหลายเทคนิคในการทำนะครับนี่เดี๋ยวผมจะ คุมเข้าไปนะครับ วิธีการทำนะครับให้เราดึงมันแน่น ดึงมันตึงนะครับ ม้วนๆเลย นะครับ อย่างเงี้ย ตรงเนี้ย มันจะแบบเด้งๆได้นะครับตัวเนี้ยวิธีการทำ หาลูกบล็อกหรือหาเหล็กอะไรก็ได้นะครับ มาลองนะครับ วางไว้นะครับลองที่ วาล์วตัวนี้นะครับ วางไว้นะครับ ผมจะใช้วิธีการวางแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันขยับนะครับ แล้วอันเนี้ย นะครับที่ผมทำเมื่อกี้เนี้ย ผมจะมาบอกว่าวิธีการทำมันทำยังไงนะครับ หมุนให้มันแน่นๆนะครับมันจะตึงๆหน่อยแหละ ตัวนี้นะครับวางเข้าไปนะครับ แล้วกดนะครับใช้แรงกด นะครับตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะเข้าไปแล้วแต่ว่าตรงนี้มันเข้าไม่สุดนะครับ ขั้นตอนนี้ระวังนะมันจะดีดตาแตกนะครับ ต้องคนที่ชำนาญจริงๆนะครับ นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเสร็จแล้วหนึ่งตัวนะครับ ง่ายๆครับเข้าสนิทแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวตัวที่สอง ทำเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนที่สอง ตัวนี้ก็คือเรารู้หมดแล้วนะครับคือเหมือนกับขั้นตอนแรกนะครับ เอาน้ำมันนะครับชโลม วาล์วก่อนนะครับ นะครับนี่เราเอาน้ำมันชโลมแล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับเหมือนเดิม ขยับขยับหน่อยให้น้ำมันมันไหลเข้าไปใน อันนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมัน เกิดปัญหาเวลาตอน ทำงานจริงๆนะครับ ลองเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ พอลองแล้วเราลองกดนะครับเนี่ยให้มันขยับไม่ได้นะครับ เดิมครับสปริง เหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไป อันนี้ใส่เข้าไปนะครับ เกือกม้านะครับนี่ สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีข้อหน่อยหนึ่งนะครับ กล้องผมไม่โฟกัสเลย อ่ะนี่นะครับ ให้เอาด้านเรียวๆเนี่ยลงล่างนะครับ ใส่ข้างบนให้ดูนะครับเรียวๆลงล่างนะครับ อ่ะนะครับ เหมือนเดิมครับ วิชาโจรนะครับ ไม่มีสอนในห้องเรียนนะครับ อยู่ที่ประสบการณ์นะครับ ช่างบางคนอาจจะไม่ชอบวิธีนี้นะครับ ก็แล้วแต่เขานะครับ ห้ามกันไม่ได้นะครับ แล้วแต่นะครับเราห้ามกันไม่ได้อยู่แล้ว สักครู่นะครับ อ่ะ นะครับ เช็คนะครับอันนี้เข้าแล้วนะครับ กล้องไม่โฟกัสอีกแล้วนะครับอ่ะตัวนี้เข้าแล้วนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาประกอบ ชุดกระเดื่องวาล์วนะครับ อ่ะ roller ใส่ก่อนนะครับ แคมใส่ก่อนเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นด้าน ID นะครับ มี roller อยู่นะครับใส่เข้าไปเลย นะครับ ข้อสังเกตนะครับ ให้เราสังเกตที่แกนนะครับ แกนตัวเนี้ย นะครับมันจะมี2ตัวนะครับมันจะมีแกน ยาวแล้วก็แกนสั้นนะครับแกนสั้นเป็นของ ID นะครับอันนี้เป็นแกนยาวของไอเสียนะครับ ง่ายๆครับ ถ้าคุณใส่ผิด มันจะขึ้นเองแหละครับว่ามันใส่ไม่ได้ มันจะยาวออกมาครับ ครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งนะครับผมทำให้มันรวมๆนะ อันนี้จะยันนิดนึงนะครับผมยังไม่ได้ตั้งนะครับ ตัวนี้ ตัวบังนะครับ สังเกตดูนะครับตัวบังที่เนี่ยมันจะมี รอยบากนะครับหมุนให้มันตรงกันนะครับ มันจะสลับฝั่งกันอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาแผ่นเนี้ยลงเข้าไปปิด แบบนี้นะครับ ใช้น็อต เบอร์ 10ไขนะครับ สักครู่นะครับ ไม่ค่อยถนัดผมเลย <laughs> โอเค ใช้บล็อกไขเข้าไปนะครับเบอร์ 10จัดนิดนึงนะครับให้มันเข้ามุมมันพอดีนะครับ ไอแผ่นเพจตัวเนี้ยนะครับ มันจะกันสลักหลุดออกมานะครับ เห็นไหมสังเกตไหมมันจะเว้าครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งจะอยู่ข้างในแล้วแผ่นเพจมันจะปิด นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับวิธีการประกอบ นะครับเช็ค ดูนะครับว่าหมุนได้ไหมอะไรได้ไหม สังเกตไหมผมจะน็อตใส่ไว้ก่อนคาไว้นะครับ ลองเช็คดูนะครับ ว่าวาล์วขึ้นไหม ดูไหมเห็นสังเกตนะครับมันขึ้นนะครับ นี่ ID ผมจะทำอย่างนี้ตลอดนะครับวิธีการเช็คนะครับของผม โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการประกอบนะครับฝาสูบนะครับของเวฟ125นะครับ ประกอบอุปกรณ์ใส่ลงไปในฝานะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมคลิปของเรานะครับ แล้วไว้เจอโอกาสหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ